ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม แตกแบบเน้นๆนะคนดู เอาอีกแล้วนะครับผมถ้วยทองนะครับผมคนดูนะฮะ บึ้มบั้มกันไปเลยนะครับผมมาดู บึ้มบั้มซัมเบ้นะครับผมดูเรื่อยๆนะเบสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะคนดูนะครับผมอ่ะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Fortune Rabbit นั่นเองในทุนสองร้อยนะครับผมก็มาดูวันนี้จะจ่ายหรือเปล่านะครับผมดูเปิดแรกมาสวยๆเลยครับผม เน้นๆไปก่อนเลย หกร้อยสี่สิบบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมมา ตึงๆไปเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม โบบากันไปอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชม สวยๆนะฮะคนดูทุกท่านนะครับหกร้อยสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสวยๆกันไปเลยนะฮะ บึ้มบั้มซัมเบ้กันไป แล้วมาอีกดอกนี้นะครับผมบึ้มบั้มซัมเบ้กันไปนะครับผมท่านผู้ชม หกร้อยบาทนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวยๆกันไปนะครับผม ยังไงมาอีกเน้นๆครับผมอีกห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมมาดู เน้นๆมาอีกห้าร้อยครับผมโอ้โหบั๊กหรือเปล่าวะนี่คนดู ไอ้ช่าเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดู บึ้มบั้มกันไปอีกแล้วห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับผมโอ้โหมันจะเกินปุยมุ้ยนะครับผมมาดู โบ๊ะกันอีกรอบนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะโบ๊ะบ้ากันป้ายนะครับผมมาดู สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม โบ๊ะบ้ากันป้ายนะครับผมมาดูสองนาทีเท่านั้นนะครับผมกำไรเน้นๆนะคนดูห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม แตกแบบเน้นๆนะคนดู เอาอีกแล้วนะครับผมถ้วยทองนะครับผมมาดูนะฮะ บึ้มบั้มกันไปเลยนะครับผมมาดู บึ้มบั้มซัมเบ้นะครับผมดูเรื่อยๆนะเบสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชม เอาอีกแล้วคือไรคนดูงงนะ ถ้าจะโหดขนาดนี้นะคนดู สวยไม่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมาดูเน้นๆนะฮะ โอ้โห มาอีกมา คิดว่าจะมาคนดู ไปลุยกันต่อแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม เบ็ดสามสิบเลยแล้วกันมาเผื่อจะฟุกแตก เผื่อจะฟุกแตกนะฮะ โว้ว เงียบเลยทีนี้คนดู ไม่หลุดสักร้อยสองร้อยหรอ <laughs> เบ็ดห้าสิบดิ เฮ้ยเอาดีคนดูปรับเบ็ดห้าสิบปุ๊บมาปั๊บเลยก็ดู โอ้ อย่างเอาอะครับผมน้องๆนะฮะ โอ้โหมาดิจะเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมดูนะครับผม ก็นะฮะพอเลยละกันนะครับผมกำไรวันนี้นะครับ หกพัน ห้าร้อย บาทนะครับผมทุนสองร้อย ได้กำไรขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับผมดูก็พอเลยละกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.